สวัสดีครับเพื่อนๆก็จะมาเล่านะครับ จะมาคุยถึงเรื่องราวของคนไทยนะครับ ที่ไปเกาหลีใต้ <laughs> โอ้ยแหมอย่ามาเล่าให้คนลาวนะครับ ที่มันโง่ๆนะ <laughs> หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำอยากจะมาเล่านะครับ ให้พี่น้องนะครับ ฝั่งลาวนะครับแหมที่ฉลาดน้อย <laughs> โอ้ยคือค่อนข้างโง่เลยนะครับ ให้ฟังหน่อยแหมเป็นถึงข้าราชการลาวนะครับ ออกมาพูดได้ว่าประเทศไทยน่ะทำไมไปทำงานที่เกาหลีนะครับแหมนี่แหละครับคือคำถามของคนโง่ <laughs> โอ้ยอ้าวทำไมเป็นคนโง่ไว้แอดคนโง่ก็ถามแบบนี้ ก็ใช่ครับถ้าคนฉลาดเขาจะไม่ถามแบบนี้ และเขาก็จะไม่ตั้งข้อสงสัยหรือใดๆอย่างนี้นะครับ เขาต้องมองดูที่ว่าประเทศตัวเองก่อนนะครับ ว่ามันมีสภาพแบบไหนนะครับแหมเจริญหรือกันดารนะครับ หรือดากดานนะครับและทำไมนะครับเขาถึงไม่มองประเทศตัวเอง อยู่ๆเขากล่าวหาแล้วก็ต่อว่าประเทศไทยเลยนะครับ ก็เขาอวยประเทศตัวเองนะครับ <laughs> โอ้ยแหมไม่น่าเชื่อนะครับว่าประเทศกันดารแล้วก็ดากดานแล้วนะครับ ก็ยังมีคนโง่ๆนะครับแหมเป็นถึงนะครับ พนักงานนะครับที่ดูแลประชาชนเลยนะครับเขาเรียกว่าข้าราชการนะครับแอดมินไม่อยากเรียกหรอกภาครัฐเนี่ยแหมพูดแล้วมันภูมิใจนะครับ เรียกข้าราชการลาวเนี่ยดีแล้วนะครับเพื่อนๆเพราะอะไรนะครับ มันบอกว่าถ้าเรียกข้าราชการเนี่ยมันหาว่าไปดูถูกมัน <laughs> โอ้ น้ำตากูจะร่วงแค่ภาษาพูดนะครับ ก็ยังมีปัญหาเลยนะครับ เห็นไหมล่ะครับ ไอ้ประเทศนี้ไม่ได้โง่ธรรมดานะครับ โคตรโง่นะครับ และก็ไม่ได้โง่แต่เฉพาะเจ้าหน้าที่ ของประเทศนะครับ ผู้ดูแลบ้านเมืองเท่านั้นนะครับ ประชาชนก็โง่ด้วยนะครับ <laughs> โอ้ยพอไอ้นี่ออกมาพูดเป็นไงครับโอ้ดีอกดีใจนะครับแหมขนลุกขนพองปวดขี้เหรอครับ <laughs> โอ้โหพูดมาได้นะครับ อวยมาได้นะครับ ไม่อายปากนะครับแหมรู้ก็รู้อยู่ครับรู้ทั้งรู้อยู่แก่ใจนะครับ ว่าประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่ถือว่ากำลังไปได้สวยนะครับ ก็คือดีกว่าลาวอย่างน้อยก็ 60 ปีแหละครับเพื่อนๆแต่ทำไมรู้ไหมครับไอ้นี่ก็ยังโกหกหลอกตัวเอง คนอย่างนี้แหละครับเพื่อนๆเรียกตัวเองว่าคนดี <laughs> โอ้ยน้ำตาจะไหลไอ้นี่มันคนเลวระยำตำบอลแหมเพื่อนๆต้องดูก่อนนะครับ คนเราเนี่ยนะครับถ้ามันโกหกต่อหน้าได้ซึ่งได้โดยไม่มียางอายเนี่ยนะครับไอ้นี่เลวทรามนะครับบอกตรงๆเลยนะครับไอ้ความยากจนและกันดารเนี่ยนะครับที่ไม่ใช่เป็นเพราะฝีมือตัวเองเนี่ยอันนี้จริงๆมันไม่น่าอับอายหรอกครับแต่เราสามารถเป็นไงครับเพื่อนปรับปรุงพัฒนาแก้ไขดูแบบอย่างนะครับ ประเทศไทยทำยังไงเราเอาไปใช้บ้างสิอย่างนี้นะครับไม่ใช่มาด่าเขามากล่าวหาเขานะครับแล้วก็กล่าวหาว่าเขาเป็นโจรนะครับแหมแล้วก็กล่าวล่วงมาถึงสถาบันเขานะครับแล้วตัวเองเคยทำอะไรครับไม่มีครับตัวเองทำแต่เรื่องเลวทรามแล้วเคยผิดไหมครับไม่เคยครับพวกนี้คนพวกนี้ไม่เคยโทษตัวเองว่าผิดนะครับเพื่อนๆไอ้พวกนี้มีลักษณะเหมือนใครครับเหมือนโจรนะครับโจรก็บอกว่าฉันไม่เคยทำผิดนะครับแต่โจรมันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับถ้ามันมีกล้องนะครับแล้วถ่ายเห็นภาพมันก็รับสารภาพ แต่ไอ้นี่นะครับเพื่อนๆเห็นตามตานะครับว่าประเทศตัวเองนะครับอดอยากกันดารลำบากนะครับประชาชนก็ไม่มีงานทำนะครับอพยพหนีตายข้ามมาทำงานฝั่งไทย ประเทศตัวเองแม้แต่ตัวมันเองนะครับก็ถือและกำเงินบาทไว้นะครับแหมยังมีหน้ามากล่าวหาประเทศไทยว่าเป็นโจรยังมีหน้าพูดมาได้ว่าประเทศไทยเนี่ยถ้าเจริญจริงทำไมคนไทยต้องไปทำงานที่เกาหลี <laughs> โอ้ยคนไทยเนี่ยเขาก็ไปทำงานทั้งโลกแหละครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเรามีสิทธิเสรีภาพเรามีเงินนะครับและเราก็มีฝีมือนะครับมีฝีมือที่ทั่วโลกเนี่ยต้องการมากนะครับประเทศไทยเนี่ยคนงานมีฝีมือนะครับและคนลาวมันมีฝีมือไหมล่ะครับไม่มีนะครับและถ้ามันมีฝีมือมีปัญญาไปไหมล่ะครับก็ไม่มีครับเพราะอะไรล่ะครับมันไม่รู้จะไปหาเงินจากตรงไหน <laughs> โอ้ยแค่มาเมืองไทยเนี่ยครับบอกตรงๆนะครับเพื่อนแค่มาทำงานในเมืองไทยเนี่ยนะครับหลายคนนะครับหมายคนลาวส่วนใหญ่เลยต้องโทรมาหานายจ้างก่อนนะครับขอให้โอนเงินไปให้ <laughs> โอ้ยมันกันดารขนาดนั้นเลยนะครับเพื่อนๆทราบหรือไม่ครับไม่เชื่อนะครับลองเพื่อนๆลองไปถามใครก็ได้หรือมาคอยอ่านคอมเมนต์ของเราดูก็ได้นะครับนายจ้างเราเยอะนะครับบอกเลยนะครับแถมพอมาทำงานเป็นไงเนรคุณไม่คุ้มทุนนะครับพอจะเป็นงานเป็นไงครับหนีกลับบ้านนะครับเพราะอะไรนะครับคนลาวมันขี้เกียจมันได้นิดได้หน่อยมันมีนิดมีหน่อยนะครับมันก็ว่ามันมีแล้ว <laughs> โอ้น้ำตากูจะร่วงเพราะอะไรล่ะครับเขาถูกสอนมาแบบนี้นะครับแหมให้ทำงานเนี่ยหากินไปวันต่อวันนะครับไม่ได้ให้มาเก็บหอมรอมริบอะไรนะครับมันถึงยากจนกันดารแล้วก็อดอยากนะครับแต่ถ้าถามแอดนะครับเพื่อนๆแอดมินคิดว่านะครับให้มันเป็นอย่างนี้ก็ดีแล้ว <laughs> เพราะอะไรนะครับมันโง่ดีนะครับมันไม่ฉลาดดีนะครับเราก็ยังปลอดภัยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับถ้ามันฉลาดมากมันเจริญมากนะครับไอ้พวกนี้มันสะสมอาวุธนะครับมันอาจจะบุกเราก็ได้นะครับอันนี้เราคิดและสันนิษฐานได้นี่ขนาดมันยากจนอดอยากกันดารนะครับแถมเป็นหนี้หัวโตด้วยนะครับแม้มันยังหยิ่งจองหองพยองเลย <laughs> โอ้ยน้ำตาอะไรมันมีด้วยเหรอครับไอ้ทฤษฎีโง่ๆแบบนี้บนโลกใบนี้มันก็มีแค่ไอ้ประเทศทาสนะครับและก็ไอ้ประเทศกันดารแค่นั้นเอง <laughs> แหมพูดไปก็น้ำตาจะร่วงครับเพื่อนๆแหมฟังแล้วมันชื่นใจนะครับดีแล้วล่ะครับเพื่อนๆให้ไอ้รัฐบาลแก้วนะครับของไอ้สปป.ลาวเนี่ยนะครับมันบริหารจัดการประเทศมันแบบนี้ก็ดีแล้วนะครับให้มันกดหัวคนลาวไว้แบบนี้ก็ดีแล้วเพราะอะไรครับคนลาวมันหยิ่งพยองมันจองหองเหลือเกินนะครับแหมขนาดจนขนาดนี้กันดารขนาดนี้นะครับแถมยังมีสันดานเนรคุณแบบนี้นะครับแหมยังมีหน้ามากล่าวหาประเทศที่ให้น้ำให้ข้าวให้เงินให้ทองใช้นะครับประเทศเราเนี่ยแบกรับภาระของไอ้ประเทศนี้เขาเรียกไอ้ประเทศภาระครับเพื่อนๆ <laughs> มาตั้งแต่โบราณกาลแล้วนะครับในอดีตพระเจ้าแผ่นดินเราไปหย่าศึกให้ประจำนะครับเพราะอะไรไอ้พวกนี้ทะเลาะกันเองนะครับแหมไอ้สามเมืองเขาเนี่ยไอ้เวียงจันทร์นะครับไอ้หลวงพระบางเนี่ยแล้วก็ไอ้จำปาสักเนี่ยตีกันประจำนะครับเข้ากันไม่ได้ <laughs> น้ำตาจะไหลทุกวันนี้แหมไม่หาตีเขานะครับแบบหากดกันเองให้อดอยากกันดารก็ดีแล้วล่ะครับแบบนี้ดีแล้วให้มันขายให้มันทำทุกอย่างไปนะครับเพื่อนๆให้มันขนทุนจีนสีเทานะครับเข้ามามากๆเพราะอะไรครับประชากรมันน้อยนะครับประเทศจีนเนี่ยเป็นประเทศใหญ่นะครับสามารถกลืนได้อย่างรวดเร็วนะครับเพื่อนๆถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับการที่ประเทศลาวเนี่ยนะครับจะมีเชื้อสายจีนนะครับแล้วก็จะมีวัฒนธรรมจีน ต่อไปนะครับอะไรอะไรนะครับมันอาจจะดีขึ้นนะครับ เรื่องมิตรภาพนะครับมันอาจจะดีขึ้นนะครับ และไอความเป็นลาวมันก็จะไม่มีอยู่ในประเทศลาวอีกนะครับแหมแอดมินวิเคราะห์มาประมาณนี้แอดมินชื่นใจเลยนะครับ ชอบครับชอบมาก <laughs> ไม่มีอะไรครับแหมเราจะได้ตัดปัญหาไอ้ดินแดนตรงนี้ไปสักส่วนหนึ่งนะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปห่วงหน้านะครับ เราจะได้พะวงแต่ด้านหลังอย่างเดียว เพราะอะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆหลายคนจะเป็นห่วงจีนแอดมินบอกเลยนะครับจีนไม่รบกับเราหรอกครับแอดมินมั่นใจมากนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆมันเสียผลประโยชน์มากมายมหาศาลนะครับ การที่ถ้าหากจีนนะครับมีปัญหากับไทยนะครับหรือกับเวียดนามนะครับเขาจะถูกทางด้านเหนือคือรัสเซียนะครับและก็จะถูกทางด้านตะวันตกนะครับคืออินเดียนะครับแถมยังมีญี่ปุ่นนะครับและพันธมิตรสหรัฐอเมริกานะครับเขาจะลุมสกรรมจีนด้วยความชอบธรรมนะครับเพราะประเทศไทยนะครับก็จะได้ความชอบธรรมในการเอาดินแดนลาวกลับคืนมาเลยนะครับจีนเขารู้ปัญหาข้อนี้ดีครับเพื่อนๆจีนเขาเดินเกมเนี่ยแบบนี้มายาวนานแล้วเขาก็รู้ด้วยว่าเสี่ยมก๊กนั้นนะครับมีอิทธิพลและมีอำนาจมากในบริเวณคาบมหาสมุทรแปซิฟิกทางใต้นี้นะครับ ดังนั้นเขาต้องจับมือกับเราครับ เพื่อเป็นพันธมิตรกับเราเพื่อปกป้องดินแดนใต้ของเขานะครับ ไม่ให้ถูกประเทศอื่นลุกลานจากทางใต้นะครับ ลาวและเขมรนะครับไม่เข้าใจสถานภาพสถานการณ์ที่เป็นอยู่ณขนาดนี้นะครับ เขาถึงเพลี่ยงพล้ำนะครับ เข้าไปกู้เงินจีนนะครับทำธุรกิจกับจีนโดยคาดหวังเพื่อต้องการที่จะเอาชนะประเทศไทยเพียงอย่างเดียวนะครับ และคิดไปเองว่าคอมมิวนิสต์นะครับจะช่วยเหลือคอมมิวนิสต์ไม่มีหรอกครับเพื่อนๆ ประเทศไหนก็ช่างนะครับในโลกนะครับ ไม่ว่าคุณจะปกครองด้วยระบอบอะไรนะครับ เขาจะอิงกับผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลักเท่านั้น นี่คือวิสัยทัศน์ของผู้นำที่เก่งดีและฉลาดนะครับสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปร้องเพลงดีกว่า เจ็บปวดใจเมื่อคนรักนั้นมาตีจาก จึงต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทานเพื่อยอมใจ กินทั้งน้ำตา ที่มันรินไหล เมื่อรู้เธอจากไป ช้ำใจเลยโสดบะหมี่กูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่งเนี่ย